ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแบบว่าเปิดร้านใหม่นะครับหรือว่าเล่นเกมใหม่กันบ้างนะครับเนาะเบื่อ Free Fire กันแล้วหรือยังนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเล่นเกมเปิดร้านนะครับเนาะไปเห็นพี่ปิมคุงเล่นในคอมนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปหาเวอร์ชั่นในมือถือมานะครับเนาะก็เห็นจริง ๆด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับเนาะเป็นเกมแนวเปิดร้านนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็เปิดร้านวันแรกนะครับเนาะก็เปิดเอาโชว์ไซก่อนละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็เพิ่งเริ่มเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเกมแรกเลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเปิดร้านมานะครับก็เป็นเช้าที่สดใสมากๆนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะน่าจะเหมาะสมมากๆนะครับในการเปิดร้านนะครับแล้วก็เจ๊คนนี้นะครับเนาะก็ต้องสวัสดีเขาด้วยละกันนะครับเนาะที่แบบว่ามีเพื่อนใหม่มาแล้วนะครับเนาะก็เป็นผมเองนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาปั่นแถวนี้เองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากตัวด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับเจ้คนนี้นะครับเนาะมาทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าพี่จะจัดแจงร้านสักนิดนึงก่อนละกันนะครับก่อนที่แบบว่าจะเปิดร้านนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้นะครับเนาะเล่นผ่านมือถือนะครับทุกคนแล้วก็มีเวอร์ชันในคอมด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะพี่ก็ปาทิ้งไปมั่วเลยนะครับเนาะขยะก็มีนะครับก็ทิ้งไปตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะเราต้องไปสั่งของก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะดูเหมือนว่าของในร้านจะไม่มีเลยนะครับทุกคนพี่ก็พอศึกษามาคร่าวๆแล้วนะครับเนาะว่าสามารถสั่งของได้ที่คอมพิวเตอร์นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่ก็สั่งไปแล้วนะครับเนาะก็จะได้ตามนี้นะครับทุกคนเราก็สามารถสั่งได้นะครับเนาะในส่วนของ Apple นะครับเนาะอะโวคาโดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของอะโวคาโดนะครับเนาะเราก็หยิบนะครับทุกคนเราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเติมสต็อกนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ทิ้งไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับทุกคนแล้วต่อมาพี่ก็สั่งในส่วนของเลมอนมะนาวมานะครับเนาะพี่จะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับก็เติมสต็อกไปแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าลูกค้ากำลังจะเข้าแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาเปิดร้านละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถเปิดร้านได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนก็คือสั่งเพิ่มอีกนิดนึงละกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเงินของเราก็มีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเงินของเรานะครับเนาะก็มีเยอะมากๆนะครับเนาะในตอนนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าเรายังเลเวลหนึ่งอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับเนาะมาเราสามารถเปิดร้านตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ มาดูแล้วกันนะครับเหมาะที่จะเปิดร้านหรือเปล่านะครับเวลานี้นะครับก็เหมาะแล้วนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับก็เป็นเวลานะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับกดเปิดร้านแล้วนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าลูกค้าคนแรกจะเป็นใครนะครับโอ้โหเป็นเจ๊สุดดำนะครับเนาะก็เข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่พี่ขอเติมสต็อกนิดนึงก่อนละกันนะครับทุกคนนี่แหละครับเนาะเราก็เติมสต็อกไปเลยละกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับก็เติมแอปเปิลไปนะครับเนาะปาทิ้งไปเลยนะครับทุกคนเออแล้วค่อยไปเก็บแล้วกันนะครับเนาะเราก็มาคิดตังค์แล้วกันนะครับเจ๊คนนี้นะครับก็เอาในส่วนของอะโวคาโดนะครับเราคิดตังค์กันดีกว่านะครับก็นี่เลยนะครับเราต้องได้ทอนเงินนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า เหรียญนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทอนไปแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราก็ต้องทอนให้ครบตามจำนวนด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ทอนไปประมาณนี้นะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเจ๊สวัสดีนะครับแล้วก็คนต่อไปเลยนะครับเนาะโอ้โหคนนี้จ่ายเป็นเงินสดนะครับสำหรับเงินสดเราก็ต้องทอนให้ครบจำนวนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ทอนไปแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ทอนไปได้เลยนะครับเนาะพี่อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นเกมนะครับเนาะอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ทอนไปเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่คนนี้เอาอะไรนะครับเนาะก็คือสำหรับพี่คนนี้นะครับเนาะก็จ่ายเงินมาแล้วนะครับเราต้องทอนหกสิบหกเซนนะครับเนาะก็ทอนไปละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ว่าสนุกดีนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าทำให้เราพัฒนาตัวเองด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าทอนตังได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะเจ้สุดแดงที่เราเจอกันตอนแรกนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเอาไปเลยละกันนะครับเนาะสำหรับเจ้คนนี้นะครับเนาะก็ทอนตังครบแล้วนะครับเนาะได้เลยนะครับทุกคนพี่คนนี้นะครับเนาะสำหรับพี่สุดหล่อนะครับเนาะหมดไปเท่าไหร่โอ้โหทอนไปนะครับเนาะก็จ่ายไปเลยละกันนะครับพี่เอาสิบดอลจ่ายนะครับเนาะก็ทอนไปสองดอลสิบเจ็ดเซนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะคนนี้เอาอะไรนะครับเนาะจัดไปนะครับเนาะก็คือเอาสิบห้าดอลนะครับเนาะโอ้โหซื้อสองดอลจ่ายสิบห้าดอลนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจ่ายมาทำไมเนี่ยนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับเนาะเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ทอนเงินไปนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเจ้คนนี้มาอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับเจ้สุดแดงนะครับทุกคนจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่ชอบมากนะครับเนาะสำหรับบัตรเครดิตนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับเนาะหนึ่งดอลนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับทอนไปนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะคนนี้เอาอะไรแอปเปิลหนึ่งลูกอีกแล้วนะครับเนาะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับเนาะก็ทอนตังไปละกันนะครับขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเลมอนหนึ่งลูกนะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตครับเนาะโอ้โหตังเล็กน้อยนะครับเนาะก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะเลมอนสองลูกนะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วนะครับทุกคนก็บัตรเครดิตนะครับพี่ชอบนะครับเนาะเพราะว่ามันเร็วดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ปิดไปแล้วกันนะครับเป็นวันแรกนะครับเพราะว่าของหมดนะครับเนาะมามาสู้วันที่สองกันต่อดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นทางด้านของร้านบ้านๆนะครับเนาะก็เป็น แบบว่าข้างทางเลยนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะเติมสต็อกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะพี่จะเติมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันไม่สามารถเติมตรงนั้นได้นะครับเนาะก็เติมตรงนี้ไปแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ปาทิ้งไปนะครับเนาะในส่วนของขยะนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นขยะเหมือนกันนะครับก็ทิ้งไปนะครับทุกคนแล้วพี่ต้องได้ไปสั่งของเพิ่มนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานพี่หาตังค์ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าสามสิบดอลเองนะครับเนาะพี่ต้องได้ไปหาตังค์เพิ่มนะครับแล้วก็ต้องได้สั่งของเพิ่มด้วยนะครับทุกคนเราต้องได้มาสั่งของเพิ่มตรงนี้นะครับเนาะและพี่จะสั่งเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับเนาะไม่สนกำไรเลยนะครับเพราะว่าพี่จะสั่งเพิ่มกว่าเดิมนะครับเพราะว่ายิ่งเราลงทุนนะครับเนาะก็แบบว่ายิ่งจะได้นะครับเนาะในส่วนของกำไรเยอะนะครับพี่ก็จะจัดไปเลยละกันนะครับก็เป็นทางด้านของอะโวคาโดสองนะครับเนาะแล้วก็เลมอนสามนะครับเนาะแล้วก็มีแอปเปิลด้วยนะครับแอปเปิลพี่ก็จะเอาสามนะครับเรียบร้อยนะครับตังตอนนี้พี่ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็มีแต่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่จะแบบว่ารอของมาส่งก่อนละกันนะครับค่อยจะเปิดร้านนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือทำความสะอาดร้านตรงนี้ได้ด้วยนะครับถ้าร้านสกปรกนะครับทุกคนเออถ้าคนเดินเยอะๆนะครับมันก็จะสกปรกนะครับแต่ก็ของมาแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็เอามาเก็บนะครับเนาะแล้วก็เติมสต็อกกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหแอปเปิลมาก่อนเพื่อนเลยนะครับเนาะเพราะว่าร้านนี้ส่งเร็วนะครับเนาะก็เติมสต็อกแล้วกันนะครับเนาะเราจะเติมเป็นแอปเปิลแล้วกันนะครับสำหรับด้านบนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นด้านล่างนะครับเราก็จะเติมนะครับเนาะในส่วนของด้านล่างประมาณนี้นะครับเป็นแอปเปิลเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่าแอปเปิลนะครับเนาะก็คือขายออกดีมากนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะและในอนาคตเราสามารถขยายร้านได้ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับเนาะมาเราจะเติมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแอปเปิลพี่จะเอาแค่สองอันพอแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ลองอะโวคาโดกับอ่าเลมอนนะครับเนาะมาส่งนะครับส่วนที่เหลือพี่จะเก็บขึ้นหลังกระบะแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถเก็บขึ้นหลังกระบะได้นะครับเนาะก็ทิ้งไปแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็เก็บขึ้นหลังกระบะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ไม่สามารถอัดฝาท้ายได้นะครับเนาะแล้วก็เปิดร้านเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าคนแรกเป็นใครนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นเจ้คนนี้นะครับเนาะทุกคนก็จ่ายไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเจ้คนนี้นะครับทุกคนก็เลือกของมาแล้วนะครับเนาะเราก็มาคิดตังค์นะครับแต่ตอนนี้ของมาส่งเยอะมากๆนะครับเราก็ต้องเติมไปในตัวด้วยนะครับทุกคนเติมอะโวคาโดนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็ปาทิ้งไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มาคิดตังค์นะครับเนาะลูกค้ามาแล้วนะครับเนาะก็คิดตังค์ก่อนแล้วกันนะครับจ่ายผ่านออนไลน์นะครับสำหรับคนที่ผ่านบัตรเครดิตนะครับเนาะก็จ่ายไปเลยแล้วกันนะครับเนาะห้าดอลกับสิบแปดเซนต์นะครับทุกคนกับแปดสิบหกเซนต์นะครับเนาะแล้วก็คนนี้นะครับเนาะโอ้โหจ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วนะครับก็คือชอบมากนะครับเนาะเพราะว่ามันเร็วดีนะครับทุกคนแล้วก็ซื้อเยอะด้วยนะครับเนาะคนที่แบบว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะคนนี้ก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับแป๊บเดียวของพี่จะหมดแล้วนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแป๊บเดียวจริงๆนะครับเนาะของก็จะหมดแล้วนะครับและวันนี้พี่ก็จะปิดร้านเร็วนะครับเนาะเพราะว่า จะเติมสต็อกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเติมสต็อกไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือของหมดจนได้นะครับเนาะขายไปขายมาก็หมดเกลี้ยงอีกแล้วนะครับแล้วก็มืดพอดีนะครับเนาะก็ปิดร้านเลยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่มี อี พี สองนะครับเนาะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เปิดร้านวันแรกนะครับก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้มี อี พี สองนะครับก็ฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอเติมสต็อกแล้วก็เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอยากลองเล่นสไตล์ใหม่บ้างเล่นเกมใหม่บ้างนะครับเพราะว่าหลายๆเกมก็เล่นมาเยอะแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย